ยุคแห่งการนองเลือด
ก็คุณไปขัดขาเขา พวกเขาก็เลยมาหาคุณ อย่ามาโทษผมสิ
ผู้ชายจะเลวเมื่อมีเงิน ผู้หญิงไร้ศีลธรรมก็เมื่อมีเงิน
ผมอยากจะให้มันคุ้มค่าแค่ไหน ผมก็จะทำให้มันคุ้มค่าเท่านั้น ก็เหมือนอเมริกาพิมพ์แบงก์เองไง
ห้อง Presidential Suite ผมผิดหวังกับคุณมาก
คุณพูดอะไรนะ
คุณเป็นคนรวย ถูกหรือผิด ไม่ใช่สิ่งที่จะพูดเองได้
แน่นอนอยู่แล้วว่าผมไม่ได้พูดเอง คิดว่าผมเป็นคนมือทองที่เปลี่ยนหินเป็นทองจริงเหรอ
อยากกินข้าวผ่านธูปเหรอ
มันไม่เกี่ยวกับคุณเหรอ ปีที่แล้วเอาหุ้นบริษัทผมเป็นหลักประกัน ครั้งแล้วครั้งเล่า หุ้นหนึ่งดอลลาร์คืนเก้าสิบดอลลาร์ เงินต่อเงิน กล้าที่จะเสี่ยง
ผมไม่อยากกลับฮ่องกง ผมกลัวตาย ถ้าผมล้มเมื่อไหร่คุณก็ร่วงเมื่อนั้น
คนซื้ออาคารจินซานขอถอนตัวอย่างนั้นเหรอ
ชีวิตแลกชีวิต มีแต่ชาตินี้ไม่มีชาติหน้า
วันนี้เป็นวันสร้างประวัติศาสตร์
จะพอได้หรือยัง
เท่าไหร่ก็ไม่พอ คุณคิดว่าผมจะนั่งรอความตายจริงๆน่ะเหรอ ผมมานั่งตำแหน่งนี้ได้ ไม่ได้มาเพื่อเล่นกับคุณนะเว้ย
The Goldfinger โคตรพยัคฆ์ชน คนมือทอง แปด กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์